ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ iPhone 11 ครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะนำเจ้า iPhone 11 เครื่องนี้เนี่ยมาลองเล่นเกมลอง test เกมให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงต้นปี 2022 แล้วนะครับเผื่อเพื่อนๆที่หาข้อมูลอยู่ หรือว่าอยากรู้ว่า feeling ในการเล่น patch ล่าสุดเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับก็จะ test ROV PUBG Free Fire เนาะแต่ว่าผมจะแยกเป็นคลิปๆให้นะครับในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวคิวเกม ROV ก่อนแล้วกันยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ นี่ผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับมาพร้อมแล้วเรามาลุยกันเลยครับผม ROV มาดูกันครับ ต้นปี 2022 แล้วนะครับสำหรับ iPhone 11 เนี่ยก็ยังเป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่คนให้ความสนใจเยอะมากๆ แล้วก็ยังขายดีมากๆอยู่นะครับผมถึงแม้ว่าจะเปิดตัวมาได้สักพักแล้วเนาะ ก็ต้องบอกว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ พูดถึงในเรื่องตัวราคาตอนนี้นะครับผมขออนุญาตอ้างอิงจากเว็บไซต์ Apple แล้วกันนะครับตัว 64 จิกเนี่ยขายอยู่ที่ 19,500 นะครับตัว 128 กิกเนี่ยขายอยู่ที่ 21,500 นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาหมื่นปลายๆแล้วก็ 20,000 ต้นๆนะครับ คนให้ความสนใจเยอะจริงๆครับ ถ้ามือ 2 นะ ผมไปดูตามกลุ่มก็เห็น สภาพสวยๆหน่อยก็ประมาณ 13,000 ถึง 14,000 ใช่ไหมครับ แล้วก็ 128 กิกเนี่ยประมาณ 15,000 ถึง 16,000 ประมาณนี้ครับ สภาพสวยๆเนาะก็ในกลุ่มทาง Facebook ก็มีครับ เราลองไปดูแล้วกัน แต่ว่าเวลาซื้อขายก็แนะนำให้ซื้อขายผ่านทางแอดมินหรือว่านัดรับอะไรอย่างเงี้ยครับ เราจะได้เห็นตัวเครื่องแล้วก็จะได้สบายใจเนาะก็อันนี้แนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับ แต่ถ้าแบบเอ้ยให้โอนก่อนเนี่ยผมไม่ชัวร์นะ อย่างน้อยก็ได้เห็นเครื่องหรือว่ามีคนกลางอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะโอเคนะครับ เพราะว่าผมก็แอบแฝงอยู่ในกลุ่มเขาอยู่ก็เห็นมีการโกงอะไรก็ว่ากันไปครับ ก็มีเยอะมีเยอะครับเนาะทุกวันนี้นะเราก็ต้องระวังเนื้อระวังตัวตัวเองดีๆนะครับ เรามาดูตั้งค่ากราฟิกครับ ตัว CPU เนี่ยจะเป็นตัว Apple A13 Bionic นะครับ ตัวแรงอยู่แล้วครับ ผ่านมากี่ปีกี่ปีก็ยังแรงเหมือนเดิมครับ ก็มีโหมด frame rate สูงนะครับ ทุกอย่างเปิดได้หมด ผมเปิด soft light แล้วกันนะครับ นี่นะครับ เปิดได้แบบนี้เลยเนาะ ทั่วไปนะครับ ผมปรับสุดเลยเนาะ ภาพ HD ก็สูงมากนะครับ การแสดงผลก็สูงมาก Particle ก็สูงมากครับ จัดสุดทุกอย่างครับผม มาดูซิจะเป็นยังไงในต้นปี 2022 นะครับ เอาจริงๆนะ ผมก็แอบ spoil แล้วแหละว่า มัน iPhone นะครับ การเล่นมันก็ยังคงลื่นไหล smooth อยู่แล้วครับ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆดูเนาะ จะได้แบบมั่นใจนะครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้าง โอเคครับผม เฮ้ย ได้ฟาร์มอยู่ครับ ได้ซานิสได้ฟาร์มอยู่ โอเค หมุนติ้วติ้วเลยครับ นี่ feeling ในการชัดดีมากๆเลยนะครับ ดูวิดีโอ skin ซิเป็นยังไงบ้าง ใช้ได้ไหม โอ้โห สวยงามอลัมแท้เลยตะลึงครับผม ถ้าถามว่า iPhone 11 นะต้นปี 2022 นะครับ ความแรงเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเนาะหายห่วงเลย แล้วมีเรื่องอะไรที่จะต้องพิจารณาบ้างนะครับหนึ่งแหละผมให้ในเรื่องตัวจอ เพราะว่าตัวจอของเขาเนี่ยยังเป็นความละเอียด HD พัทอยู่นะครับ ก็ถ้าคนที่ไม่ได้ลองจับ iPhone 13 13 Pro Max หรือว่าจอที่มีความละเอียดสูงกว่านี้มาก็โอเคมันสวยงามครับใช้ได้ปกติอยู่แล้ว แต่ถ้าคนที่เคยลองจับมาอย่างเช่นตัว iPhone 13 ที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยมันก็จะดูต่างเลยนะครับ อันนี้เนี่ยหนึ่งคือข้อพิจารณาและ 2 ในเรื่องตัวการรองรับสัญญาณครับ ตัวนี้เนี่ยรองรับแค่ 4G เนาะก็ยังไม่ได้รองรับ 5G นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ซีเรียส 4G ใช้ได้ดีครับ ใช้โปร 100 เมกเหมือนผมเนี่ยก็วิ่งเต็ม speed ครับ แล้วก็ในเรื่องการจับสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยก็โอ้โหรองรับ Wi-Fi 6 เลยนะครับ ก็ การเชื่อมต่อเนี่ยผมก็ไม่กังวลครับ แต่ก็อย่างว่าเลยเนาะเพราะว่าอนาคตใหม่เทคโนโลยีใหม่ๆมันมาครับเราก็ต้องอยากจะใช้ใช่ไหมครับ อย่างเช่น 5G อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นข้อพิจารณาแล้วกันนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลย ผมว่าตัวนี้เนี่ยเขาก็ยังมีแบบจุดเด่นของเขาเลยนะหนึ่งแหละแบตอึดมากๆครับสองกล้องถ่ายภาพก็ถือว่าสวยมากครับ แล้วก็ในเรื่องความแรงความลื่นไหลก็โอเคครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งเลยก็คือดีไซน์เนี่ยเขายังเป็นแบบนะ ขอบโค้งแบบนี้นะครับ ยังไม่ได้เป็นขอบเหลี่ยมเหมือนตัว iPhone 13 บางคนเขาก็ชอบแบบนี้นะ เวลาถือหยิบจับใช้งานเนี่ยมันแน่นมือมันกระชับมือมากกว่านะครับ แล้วก็ตัวติ่งตรงนี้ก็ยังเป็นตัวติ่งใหญ่อยู่เนาะแต่ว่า iPhone 13 ซีรีส์เนี่ยก็จะเล็กลงแล้วนะครับผมก็มีประมาณนี้ครับ ลำโพงกระหึ่มครับ แบตเตอรี่อึดครับผมชาร์จก็ชาร์จเร็วนะครับ ถ้าเราใช้ตัวอะแดปเตอร์ที่มันมีความเร็วเนาะ 20 วัตต์ขึ้นไปอย่างเงี้ยก็แป๊บเดียวครับชาร์จไม่ต้องกังวลเลยครับผม มาดูกันครับ iPhone 11 TestGame ROV นะต้นปี 2022 ครับ อาจจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ iPhone แบบเอามาลงซ้ำ retest ให้เรื่อยๆนะครับ เป็นช่วงๆไปเนาะเพราะว่า ก็อยากจะทำให้ดูครับ อย่าเบื่อแล้วกันเนาะว่าเฮ้ยพี่ทำไมเอาคอนเทนต์เดิมมาลงซ้ำบ่อยจังเลยอย่างเงี้ยครับแล้วบางทีบางจังหวะผมก็ <laughs> ไม่มีเครื่องทำด้วยครับผม มาสิแหม บางทีบางจังหวะบางทีผมก็ไม่ได้มีเครื่องทำด้วยเนาะบางทีงบหมดครับงบหมดเราก็ไม่ได้ซื้อ ช่วงนี้ยอดวิวมันน้อยมากเลยครับผมก็ เนี่ยแหละครับเอาสมาร์ทโฟนที่มีอยู่มารีทำใหม่ดีกว่า ก็ต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันซ้ำมันน่าเบื่อผมขอโทษจริงๆนะครับผม แต่ก็เผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากดูอยากอัปเดตข้อมูลล่าสุดแล้วกันเนาะ ก็อยากให้เข้าใจผมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามแล้วรู้สึกว่ามันซ้ำไปนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับผม แต่สำหรับเพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกของช่องนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามเราด้วยนะครับผมก็จะทำเกี่ยวกับรีวิวมือถือเอารุ่นนั้นรุ่นนี้มา test เกมให้ดูแบบบ้านๆครับเทคนิคไม่ได้มีอะไรเยอะครับตัดต่อใน ความรู้ตัดต่อวิดีโองานตัดต่องาน production แบบโอ้โหระดับแบบ baby เลยครับผมระดับเริ่มต้นแบบสุดๆเลยครับ <laughs> ก็ เอาให้ดูประมาณนี้แล้วกันเนาะแบบบ้านๆครับดูง่ายๆสบายแล้วก็จริงใจครับอยากจะทำให้เพื่อนๆได้ดูกัน อยากดูรุ่นไหนอยาก รู้ว่ารุ่นไหนเป็นยังไงก็ขอมาได้นะครับถ้าผมมีเครื่องมีโอกาสเดี๋ยวผมเอามา test ให้เพื่อนๆดูนะครับ มัวแต่โม้ไปนานเป็นไงบ้างครับ feeling ในการเล่นลื่นไหล smooth ครับแล้วก็โอ้โอ้โอ้ โอ้ทันไหมทันไหม ได้โอเคครับผม โอเคทันดูทันอยู่ การจับสัญญาณนะครับก็ ping เขียวครับผมใช้ได้ครับ แล้วก็ความลื่นไหลความ smooth ในช่วงฟาร์มก็โอเคครับดีครับความร้อนยังไม่มาครับความร้อนยังไม่มา เดี๋ยวผมขออนุญาตไป ฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว เวลเยอะๆเดี๋ยวตัดกลับมาในช่วงชุลมุนให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมเล่นเกมมาได้ประมาณ7นาทีแล้วนะครับความลื่นไหลความ smooth นะครับในช่วงชุลมุนช่วงช่วงฟาร์มโอ้โหเขามีแบบจัดเต็มจริงๆเลยนะครับ ก็เล่นได้ลื่นไหลแล้วก็ smooth ดีมากๆเลยนะครับ อ้าวจะจบเกมแล้วเหรอ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถอยก่อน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  โอ้ยถอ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 ยเดี๋ยวโดนเขาตลบหลัง ก็ช่วงช่วงฟาร์มนะครับก็ทำได้ดีมากๆครับลื่นไหล smooth ดีแบบปกติเลยนะครับ อุ้ยถอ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 ยอุ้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 ย ฮ่าโอเคครับผมจบเรียบร้อยแล้วครับ ก็ว่าจะตัดมาให้ดูช่วงชุลมุนเนาะแต่ก็พอรู้เรื่องรู้อาการครับ ก็ยังคงยืนยันคำเดิมนะครับว่า iPhone 11 นะต้นปี 2022 สำหรับการเล่นเกม ROV เนี่ยโอ้โหลื่นไหล smooth ดีปกติเหมือนเดิมเลยนะครับความร้อนคุมได้ดีแล้วก็ลำโพงเนี่ยเสียงกระหึ่มเหมือนเดิมครับ feeling ในการ touch ถึงแม้ว่าตัวจอเนี่ยจะเป็นจอปกติเนาะจอ 60 เฮิร์ตซ์ธรรมดาของเรานี่แหละก็ touch ดี touch ติดมือครับลื่นไหล smooth ดีมากๆครับผม ก็เอาเป็นว่านะครับถึงแม้ว่าเขาจะเป็นสมาร์ทโฟนที่เปิดตัวมาได้2ปี 3 ปีแล้ว iPhone 11 เครื่องนี้นะครับยังเล่นเกม ROV ได้ดีมากๆครับโอเคครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ